การทดสอบพัฒนาการเด็ก Denver II ด้านการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก การทดสอบขีดเส้นยุ่งๆ รายวิชา การพยาบาลเด็กและวัยรุ่น 1 วัตถุประสงค์ 1. ดำเนินการทดสอบและคำนวณอายุของเด็กได้ถูกต้อง 2. สามารถทดสอบพฤติกรรมพัฒนาการของเด็กได้อย่างถูกต้อง และบอกได้ว่าเด็กควรจะผ่านหรือไม่ผ่านในข้อทดสอบ Denver II เป็นแบบทดสอบพัฒนาการสำหรับเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุ 6 ปี ดำเนินการทดสอบอย่างเป็นระบบจากพฤติกรรมพัฒนาการตามอายุของเด็กในด้านต่างๆ การคำนวณอายุพัฒนาการ วันที่ทำการทดสอบ วันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 วันเดือนปีเกิด 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 อายุเด็ก เท่ากับ 1 ปี 3 เดือน 11 วัน อุปกรณ์ได้แก่ ดินสอ กระดาษ การดำเนินการทดสอบ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอทิตยาชมพูวิเศษ เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 2 นะคะ วันนี้จะมาทดสอบ Denver 2 เรื่องการขีดเส้นยุ่งๆได้ค่ะ ถ้าน้องสามารถขีดเส้นยุ่งๆได้ หรือสามารถวาดรูปได้ คือน้องผ่านการประเมินนะคะ แต่ถ้าน้องไม่สามารถวาดได้หรือขีดเขียนได้ ก็แปลว่าน้องไม่ผ่านการประเมินค่ะ
หนูวาดรูปเก่ง
น้องไอรินวาดรูปให้พี่ดูได้ไหมคะ
พี่ดูกันแล้วนะเอาวาดรูป